สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งในสิบสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กลับไป เพียงไม่ไกลจากถนนจู่ๆต้าซือคงก็พาเออซือคงกลับไปยังที่ที่พวกเขาจากมา จะกลับไปทำไมเนี่ย เออซือคงรู้สึกงุนงง โง่เง่าเรายังไม่ได้ปล้นเลย ดวงตาของต้าซือคงเป็นประกายเออซือคงไม่พูดอะไรเลยเมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าที่ดำคล้ำของเขาก็ยิ่งมืดลงไปอีก เมื่อกลับมายังสถานที่ที่พวกเขาต่อสู้กับโลหิตอมตะ ต้าซือคงก็ยิ่งวุ่นวายทันทีเขานำอาวุธและต้นกำเนิดเซียนเข้าไปในวงแหวนมิติ ทั้งหมดนี่เป็นของดีข้าเกือบจะลืมพวกมันไปแล้วเนี่ย ต้าซือคงยิ้มกว้างขณะเก็บสมบัติไว้ งานอดิเรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือสะสมสมบัติทุกประเภทแม้ว่าพวกมันจะไร้ประโยชน์สำหรับเขาแต่เขาก็สนุกกับการมองดูพวกมันเขาเป็นแบบนี้มาโดยตลอดก่อนที่เขาจะออกมาจากวัดซื่อคงอีกหลังจากผ่านไปหลายปีเขาก็ไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ศิษย์พี่พวกเราถูกล้อมอีกแล้ว เออซือคงยืนตกตะลึง ต้าซือคงดูตกตะลึงเมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองอะไรกัน เราไม่ได้เพิ่งกำจัดพวกมันออกไปงั้นเหรอมีไมค์กลุ่มแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าลาหัวล้านเจ้ากล้าฆ่านักรบโลหิตอมตะของเราได้ยังไง อาชญากรรมของเจ้าให้อภัยไม่ได้ ผู้บัญชาการโลหิตอมตะที่ขี่สัตว์โลหิตที่น่าเกลียดตะโกนออกมา ราชาเซียนขั้นที่แปดฐานการฝึกฝนของพวกเขาสูงมากแม้แต่สัตว์โลหิตที่เขาขี่ก็ยังเป็นสัตว์ระดับราชาเซียน และในหมู่ทหารของพวกเขามีราชาเซียนมากมาย เห็นได้ชัดว่าตำแหน่งของผู้บัญชาการโลหิตอมตะคนนี้นั้นสูงกว่าตำแหน่งที่ซือคงทั้งสองสังหารไปก่อนหน้านี้ และเขามีนักสู้ชั้นยอดมากกว่าภายใต้การบัญชาการของเขา ไอสังหารที่มีพลังมหาศาลพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาก่อตัวเป็นเมฆโลหิตหนาทึบที่บังแสงแดด ทำให้สถานที่นี้กลายเป็นฉากวันโลกาวินาศ ต้าซือคงปรบมือพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า โยมกำลังเข้าใจผิดข้าเป็นพระภิกษุข้าจะฆ่าคนของโยมได้อย่างไร อันที่จริงเราเพิ่งพบพวกเขาตายแล้วและวางแผนที่จะฝังศพของพวกเขาและสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของพวกเขาจากเพลิงแค้นในเมื่อโยมมาถึงแล้วอาตมาก็ขอตัวก่อนละกัน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็อยากจะออกไปพร้อมกับเอ้อซือคง ราชาเซียนแห่งโลหิตอมตะชี้ไปที่ต้าซือคงด้วยหอกของเขา เจ้าลาหัวล้านเอ้ยข้าดูเหมือนคนงี่เง่าสำหรับเจ้าหรือไงหยุดแสดงต่อหน้าข้าได้แล้วใครก็ตามที่สังหารนักรบของโลหิตอมตะจะต้องถูกฆ่า เขาตะโกน ต้าซือคงส่ายหัวและถอนหายใจ ไอสังหารของโยมผู้นี้แข็งแกร่งเกินไปทำไมโยมไม่เชื่อสิ่งที่อาตมาพูด โยมท่านต้องเข้าใจ ปัง ขณะที่ต้าซือคงกำลังขยับปากสายฟ้าสีแดงเลือดก็ฟาดลงมา ว้าวต้าซือคงกรีดร้องแล้วหลบไปด้านหนึ่งด้วยความรวดเร็วแต่สายฟ้าสีแดงเลือดนั้นติดตามเขาไปราวกับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่ว่าต้าซือคงจะหลบหนีไปแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ ในช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนกสายฟ้าสีแดงเลือดก็ฟาดไปที่ต้าซือคงบนศีรษะล้านของเขาสายฟ้าสีแดงเลือดเหมือนจะทรงพลังมันสร้างความเสียหายให้กับต้าซือคงเพียงเล็กน้อยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน อุ้ย พวกเจ้าทุกคนจริงจังกันมากเลยเหรอ ต้าซือคงลูบหัวด้วยความเจ็บปวด อะไรกันเนี่ย ราชาเซียนโลหิตอมตะรู้สึกประหลาดใจเมื่อจ้องมองไปที่ต้าซือคง ตอนนี้เขาเพิ่งจะโจมตีอย่างไม่ได้ตั้งใจเท่านั้นแต่ด้วยระดับความแข็งแกร่งของเขาในฐานะราชาเซียนขั้นที่แปดมันมีพลังมากพอที่จะสังหารชนชั้นสูงระดับราชาเซียนได้มากมาย แต่ต้าซือคงก็เดินจากไปโดยไม่รับบาดเจ็บนั่นแสดงให้เห็นว่าพระภิกษุองค์นี้มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น การปรากฏตัวของพระภิกษุทรงพลังเช่นนี้ใกล้กับสุสานกระบี่หมิงหวังนั้นผิดปกติอย่างแน่นอน พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ เฮ้ยเหล่าลาหัวล้านเจ้าเป็นใครกันแน่จุดประสงค์ของเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร ราชาเซียนโลหิตอมตะตะโกนชี้ไปที่ต้าซือคงด้วยหอกของเขา ต้าซือคงยังคงลูบหัวอยู่และกระโดดไปรอบๆราชาเซียน เจ้าคิดว่าข้าเป็นเป้าหมายที่ง่ายดายของเจ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอศิษย์น้องสอนบทเรียนให้แก่พวกเขาหน่อยสิ เออซือคงส่ายหัว จัดการเองเลยเจ้าเป็นคนพาเราสู่เรื่องนี้ เขากล่าวอย่างเย็นชา ข้าเป็นศิษย์พี่ของเจ้านะทำตามที่ข้าสั่งไปเดี๋ยวนี้ ต้าซือคงจ้องมองเขา แต่เออซือคงไม่เคลื่อนไหว อาจารย์ได้สั่งให้เราฟังอาจารย์จางในขณะที่เราออกไปที่นั่นเขาไม่เคยบอกว่าข้าต้องฟังเจ้าเจ้าต่างหากที่ทำให้เราเดือดร้อนและควรเป็นคนแก้ปัญหานี้ทำไมต้องเป็นข้าล่ะ อืมตอนนี้เจ้าปีกกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหมกล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับข้าเนี่ยฮะ ต้าซือคงรู้สึกโกรธ เฮ้ยเจ้าลาวหัวล้านเจ้าสองคนเสร็จหรือยัง ไหนเมื่อเจ้าไม่ยอมตอบข้าดีๆอย่ามาหาว่าข้าไม่เมตตาพวกเจ้าละกัน ใบหน้าของราชาเซียนโลหิตอมตะมืดลงในขณะที่เขาปล่อยไอสังหารอันน่าเสียดสยองออกมา จากที่เขามองดูต้าซือคงก็แค่ล้อเล่นกับเขาโดยไม่จริงจังกับเขาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทนไม่ได้ ฆ่ามัน ราชาเซียนโลหิตอมตะโจมตีอย่างรุนแรงด้วยเสียงตะโกน ในขณะที่เขาเคลื่อนไหว เมฆโลหิตบนท้องฟ้าก็พุ่งสูงขึ้นราวกับว่าทหารหลายพันคนกำลังบุกเข้ามา ต้าซือคงกระทืบเท้าเจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้างั้นเหรอวันนี้ข้าจะฆ่าความชั่วร้าย เขาตะโกน ขณะที่เขากำมือแน่นพระพุทธรูปทรงพลังก็ก่อตัวเป็นเสือขาวที่ยาวกว่าสิบหลา ด้วยเสียงคำรามต้าซือคงพุ่งออกมาราวกับเสือตัวจริงด้วยสายตาดุร้ายเมื่อได้ยินเสียงคำรามจนหูแตก เจ้า ราชาเซียนโลหิตอมตะมองดูด้วยความไม่เชื่อดวงตาของเขาเบิกกว้าง ต้าซือคงเร่งรีบก่อนที่โลหิตอมตะจะตอบสนองต้าซือคงก็ฉีกออกไปสองส่วนเลยกระเซ็นไปในอากาศ พวกเราหนีก่อน ทหารโลหิตอมตะอื่นๆกำลังคิดที่จะหลบหนีเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้พูดไปแล้ววันนี้ข้าจะสังหารความชั่วร้ายอย่าคิดหนีเลย ขณะที่ต้าซือคงคำรามท้องอันอ้วนท้วนของเขาก็สั่น ขณะที่กรงเล็บเสือฟาดลงมาร่างของทหารโลหิตอมตะที่บินขึ้นไปในอากาศก็ระเบิดส่วนต่างๆของร่างกายก็ดิ่งลงสู่พื้น ต้าซือคงฟื้นพลังพุทธะของเขาหลังจากสังหารทหารโลหิตอมตะทั้งหมด พวกโยมกล้ายุยุอาตมาจนทำให้อาตมาต้องตกลงสู่บาปโดยการสังหารได้อย่างไร อามิตาพุทธ สีหน้าของเขาดูราวกับว่าเขาได้รับปลายไม้อันสั้น วินาทีถัดมาดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้งในขณะที่เขาเริ่มเก็บของที่ปล้นมาไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสียมันไปทั้งหมดเพราะเขาคือคนที่ฆ่าพวกเขา ศิษย์พี่อย่ามัวเสียเวลาเลยอาจารย์จางยังคงรอเราให้ไปส่งกระบี่เทาเทียน ท่านอาจารย์จะตำหนิเราถ้าเราทำพลาด เออซือคงกล่าว ต้าซือคงรู้สึกหงุดหงิดเมื่อเขาได้ใส่ต้นกำเนิดเซียนสุดท้ายเข้าไปในวงแหวนมิติ ก็รู้เจ้าไม่เห็นเหรือว่าข้าเสร็จแล้วเนี่ยไปกันเถอะ พระทั้งสองได้เดินทางกลับไปยังสุสานกระบี่มิงหวัง หลังจากกวาดล้างโลหิตอมตะสองหน่วยติดต่อกัน พวกเขาคงสร้างเสียงรบกวนมากมายและทำให้โลหิตอมตะคนอื่นๆตื่นตระหนก ไม่มีประโยชน์ที่จะซ่อนตัววิธีที่ดีที่สุดก็คือการบุกเข้าไปในสุสานกระบี่มิงหวังก่อนที่โลหิตอมตะจะรู้ตัว พระทั้งสองซ่อนกลิ่นของตนไว้อย่างดีเท่าที่จะทำได้และเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วโดยใช้สิ่งของล้ำค่าที่ปรมาจารย์อินโทหลวงมอบให้ ในที่สุดพวกเขาก็ออกมาด้านนอกของสุสานกระบี่มิงหวัง แต่กองทัพของโลหิตอมตะก็หยุดยั้งพวกเขาได้สำเร็จ เมื่อพระทั้งสองเข้าใกล้สุสานกระบี่มิงหวังพวกเขาถูกตรวจพบโดยพลังสมาธิอันทรงพลังของหมิงอมตะ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะแอบเข้าไป ลาหัวโล้นสองตัวนี้มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นคนธรรมดาจะไม่สามารถหยุดพวกเขาได้หมิงอมตะกล่าวอย่างแผ่วเบา ข้าจะไปจัดการกับพวกมันให้หมด องค์ชายหูเจียกล่าวอย่างรวดเร็ว หลังจากพูดเช่นนั้นเขาออกไปจากภูเขากระดูกขาว และลงมาอยู่ตรงหน้าของพระภิกษุทั้งสอง เห็นได้ชัดว่าเขาหมดหวังที่จะพิสูจน์ตัวเอง ในขณะที่เขารู้สึกอับอายหลังจากที่จางว่าเฉินทุบตีเขาเขาต้องแลกความภาคภูมิใจของเขาผ่านการต่อสู้อีกครั้ง ข้าละเกียจลาหัวล้านที่สุดเลยดังนั้นเจ้าสองคนจงลงนรกไปซะ แววตาอาฆาตปรากฏขึ้นในดวงตาขององค์ชายอูเจีย ขณะที่โซ่หลุดออกมาจากมือของเขาอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาอยู่ที่นั่นหมอกโลหิตหนาก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขากระจายออกไปโดยรอบและกลืนกินภิกษุทั้งสอง หมอกโลหิตแปลกๆเหนียวมากราวกับว่ากำลังแช่แข็งมิติขัดขวางการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ปั้ง เออซือคงแสดงฝ่ามือฟาดโซ่ออกไปจากเขา ขณะที่โซ่ออกไปนอกเส้นทางมันก็ยกภูเขาขึ้นแล้วภูเขาเล่า ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้มท่ามกลางเสียงโหยหวนต่อเนื่องพลังงานนั้นน่าสะพรึงกลัวก็โจมตีพระภิกษุทั้งสองจากด้านบน สลายไปซะ เออซือคงยืนคร่อมและตะโกนเขาชกด้วยมือทั้งสองข้างมังกรดำพุ่งออกมา ทำลายยอดเขาที่พังทลายลงมา เอ๊ะจะปัดโซ่ของข้าด้วยมือเปล่าอย่างนั้นเหรอ เจ้ามีร่างกายเป็นอมตะละ รูปลักษณ์แปลกๆปรากฏขึ้นในดวงตาขององค์ชายอูเจียขณะที่การเคลื่อนไหวของเออซือคงทำให้เขาประหลาดใจ ต้องรู้ว่าโซ่ของเขาเป็นอาวุธเซียนแปดหมื่นอัคระ ซึ่งพลังนั้นสูงมากจนแม้แต่ผู้ฝึกฝนในจักรวรรดิในกฎเกณฑ์ก็ไม่สามารถหยุดมันได้ ลาหัวโล้นพวกนี้เป็นใครกัน องค์หญิงหน้ายาวถามด้วยความประหลาดใจ สิ่งที่พระหน้าดำแสดงคือการเคลื่อนไหวที่โด่งดังที่สุดของเส้นทางแห่งพันพุทธสวรรค์ กรงเล็บมังกรนั้นยิ่งใหญ่ซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับฝ่ามือมังกรโคชสารของจางลั่วเฉินน่าสนใจ เซี่ยเหวินซินกล่าวอย่างสง่างามขณะที่เขาวางใบไผ่ลง หากเจ้าเอาชนะพวกเขาไม่ได้องค์ชายหูเจียข้าได้ช่วยเจ้าเอง ราชาสวรรค์เก้าเนตรยืนอยู่บนแท่นกระดูกสีขาวและพูดออกมาดังๆพวกเขาเป็นเพียงพระป่าสองคนเท่านั้นไม่จำเป็นต้องให้เจ้าเข้ามาแทรกแซง ราชาสวรรค์ องค์ชายอูเจียกล่าว ผลของการต่อสู้กับจางลั่วเฉินทำให้เขาอับอายอย่างมากตอนนี้ถ้าเขาไม่สามารถจัดการกับพระภิกษุสองคนได้และต้องการความช่วยเหลือจากราชาสวรรค์เก้าเนตรเขาจะเผชิญหน้ากับเจ้าชายและเจ้าหญิงคนอื่นได้ยังไง องค์ชายอูเจียเหวี่ยงโซ่ในมืออีกครั้ง มันทำให้เกิดอากาศเย็นจนหนาวสั่นทำให้อุณหภูมิลดลงและรัศมีหลายร้อยลี้และเกล็ดหิมะร่วงลงมาจากท้องฟ้า ในเวลาเดียวกัน กฎสายเซียนจำนวนมากก็พุ่งออกมาจากร่างกายขององค์ชายอูเจียและกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโซ่ ช่วงเวลาต่อมาโซ่ก็หมุนด้วยความเร็วรอบสูงจนน่าตกใจมันพัดพาพลังฟ้าดินเพื่อสร้างกระแสน้ำวนเก้าชั้นกระแสอากาศที่เจาะทะลุภายในซึ่งแข็งแกร่งมากจนราวกับว่ามันสามารถฉีกโลกออกจากกันได้ ระวัง ต้าซือคงเตือนขณะที่เขาเคลื่อนไหวทันทีที่ทั้งสองร่วมมือกันมังกรดำและเสือขาวก็ปรากฏตัวขึ้น มังกรดำและเสือขาวขดตัวเป็นลูกบอลแสงพร้อมกัน ลูกบอลแสงสองลูกลูกหนึ่งสีดำลูกหนึ่งสีขาว ลอยอยู่ในอากาศไม่อยู่ตรงกลางภาพคลุมเครือของกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ก็ปรากฏขึ้น เห็นได้ชัดว่ากระดานหมากรุกเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ก็ดูสง่างามมากจนราวกับว่ามันเกิดขึ้นมาจากฟ้าดิน เห็นชิ้นส่วนขาวดำจำนวนนับไม่ถ้วนบนกระดานหมากรุก สองชิ้นดูโดดเด่นที่สุดพวกเขาคือต้าซือคงและเอ้อซือคงซึ่งทั้งคู่ครอบครองจุดยุทธศาสตร์ที่สุดของกระดานหมากรุก กองทัพเผ่าโลหิตอมตะจ้องมองด้วยความตกตะลึง รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่จนทำให้หายใจไม่ออก ใช่แล้วความยิ่งใหญ่ เซี่ยวเหวินซินผู้ใจเย็นสงบและใจเย็นอยู่เสมอ ในที่สุดก็ยิ้มออกมาด้วยความยินดี ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเจ้าสร้างภาพกระดานหมากรุกแห่งฟ้าดินขึ้นมา บางทีพวกเขาอาจจะเป็นผู้นำในการค้นหาหนึ่งในสิบอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่สุดของโลกคุนหลุน นั่นคือกระดานหมากรุกแห่งฟ้าดิน กระดานหมากรุกโลกที่เก็บไว้โดยเสนาบดีหวังซือฉีแห่งประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งเป็นเพียงแบบจำลองเท่านั้น กระดานหมากรุกแห่งฟ้าดินที่แท้จริงสามารถถูกสร้างขึ้นโดยมีดวงดาวและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินเป็นชิ้นๆ ความลึกลับอันน่าเหลือเชื่อของมันเป็นสิ่งที่แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ